ภายในเวียงท่ากาน แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงใหม่ มีสิ่งก่อสร้างโบราณหลายสิ่งได้แก่ คูเมืองรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ทำหน้าที่เป็นกำแพงเมือง และพุทธสถาปัตยกรรมสมัยหริภุญชัย ต่อเนื่องถึงสมัยล้านนาหลากหลายรูปแบบ อาทิ พระเจดีย์ที่วัดร้างกลางเวียง มีทั้งทรงระฆังแปดเหลี่ยม ทรงระฆังแปดเหลี่ยมฐานปัดย่อมุม พระวิหารมีห้องฐานชุกชี ประดิษฐานพระประธานด้านหลัง มีบันไดขึ้นด้านหน้าหรือด้านข้างพระอุโบสถ มีกำแพงแก้วที่มักทำประตูมีซุ้มหรือโขงในภาษาล้านนา ประดับตกแต่งปูนปั้นรูปสัตว์ในป่าหิมพานต์ แต่ลวดลายปูนปั้นชำรุดหลุดแยกส่วนออกหมดแล้ว ซึ่งกรมศิลปากรได้รวบรวมมาเก็บรักษาอยู่ที่ศูนย์ข้อมูลเวียงท่ากานในปัจจุบัน กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย